ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสี่ บัดนี้ ถึงเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่สิบห้า ของพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสาม เล่มที่สิบสามมีอรรถกถาอธิบายความอยู่ที่เล่มยี่สิบ ชั่วโมงนี้เป็นพระสูตรข้อที่ หนึ่งเจ็ดสี่ มีชื่อว่าจูระ มาลุงกะโยวาทสูตร ว่าด้วยโอวาท พระมาลุงกยบุตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตเมืองสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระมาลุงกยบุตรไปในที่รับเร้นอยู่ ได้เกิดความดำริแห่งจิตอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ทรงพยากรณ์ ทรงงดทรงห้ามทิฏฐิเหล่านี้ก็คือ โลกเที่ยงโลกเบี้ยว โลกมีที่สุดไม่มีที่สุด ชีวิตก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปก็มีอยู่ ที่ตายแล้วไม่ไปก็มีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไป มีอยู่ก็มี บ่มีอยู่ก็มี ข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะไม่ทรงพยากรณ์ทิฏฐิเหล่านั้นแก่เรา เห็นเฮาเป็นโตหยังเหรอ เรานี่ไม่ชอบใจเลย เราจะเข้าไปเฝ้า และทูลถามเนื้อความนั้น ถ้าจะทรงพยากรณ์ เราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าไม่ทรงพยากรณ์ คอยที่ศึกหาล่าเพศออกไปเป็นคฤหัสถ์ ครั้งนั้นเวลาเย็นท่านมารุงกยบุตร ท่านผู้นี้ท่านชื่อว่า ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยกิเลสในขณะเวลาที่ประพฤตินั่นเอง วุ่นวายไปหมดเวลาประพฤติ ในเวลาขณะนอกนี้ไม่มีกิเลสอะไรทำให้วุ่นวาย โดยออกจากที่เร้นเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอถามถึงเรื่องทิฏฐิ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ว่าเที่ยงหรือไม่เที่ยง ขอจงทรงพยากรณ์อย่างนั้นเถิด ถ้าเมื่อไม่ทรงรู้ไม่ทรงเห็น ก็ขอจงได้ตรัสบอกมาตรงๆเถิดว่า ข่อยบ่ฮู้บ่หันบ่จัก พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสว่า เอ้ย เราได้พูดไว้อย่างนี้กับเธอหรือว่า เธอจงมาประพฤติพรหมจรรย์เถิด เราจักพยากรณ์ทิฏฐิสิบอย่างแก่เธอ บ่ ก็บ่ได้เว้าจังสั้นดอก ก็หรือว่าท่าน ได้พูดไว้กับเราอย่างนี้ว่า ข้าพระองค์จักประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าจักทรงพยากรณ์ ผู้ข้าบ่ได้ว่าไว้ดอก เอา ผู้ขอพึงทวงกับผู้ยืม หรือผู้ยืมเนี่ยควรจะทวงกับผู้ขอ เจ้าน่ะมันบ่แม่นผู้ขอมันบ่แม่นผู้ยืม บัดนี้ท่านเป็นอะไร จึงได้มาทวง คิดจะมาทวงเอากับใครเรา เมื่อมีทิฏฐิอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มี แต่ว่าศาสตร์สลามรณะ มันก็ยังมีอยู่ ข้อนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย เออคือทิฏฐิอย่างนี้ก็ดีการพยากรณ์อย่างนี้ก็ดี มันบ่ได้มีเหตุหยังพออย่างเลย แม้เพียงเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ก็ไม่มี แม้เพียงศีล เป็นส่วนเบื้องต้นก็ไม่มี ดูก่อนมาลุงกยบุตร บุคคลใดแลจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า จักไม่ทรงพยากรณ์เพียงไร เราก็จักไม่ประพฤติพรหมจรรย์เพียงนั้น ตถาคตไม่พึงพยากรณ์ข้อนั้นเลย มีแต่มันสิตายทิมที่ซื้อเถอะวะ เปรียบเสมือนกับบุรุษผู้ต้องศรอาบยาพิษ มิตรอามาตย์ญาติสายโลหิตของบุคคลนั้น พึงไปหาแพทย์ผู้ชำนาญในการผ่าตัด ผู้ต้องศรพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เดี๋ยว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  มากเลยมันยิ่งข่อย มากเลยมันยิ่งข่อยยังโมหูจัก ว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์หรือสูตร มีชื่ออย่างนี้มีโคตรอย่างนี้ สูงต่ำปานกลางขาวดำหรือผิวสองสี มันเป็นคนบ้านใด เมืองใดกัน เพียงใด เราจะไม่นำลูกศรนี้ออกไปเพียงนั้น โอ้ยหนาสิใส่จักตุบเนาะ เนี่ยสิโดนกำปั้นไม่ไม่ได้ไหมไหม หรือผู้ต้องศรนั้นเพิ่งกล่าวอย่างนี้ว่า ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่รู้จักธนูที่ใช้ยิงเรา ว่าเป็นชนิดแล่งหรือเกาทัน สายที่ยิงเรานั้นมันเป็นเชือกปอหรือเป็นผิวไม้ไผ่ หรือเป็นเยื่อไม้ และลูกธนูที่ยิงมา มันทำด้วยไม้ที่เกิดเองหรือว่ามันปลูก หางเกาทัน เขาเสียบไว้ด้วยขนปีกนกแร้งนกตะกุมนกเหยี่ยวหรือนกยุง และลูกธนูที่ยิงเรานั้นเป็นชนิดไร ดังนี้เพียงไหน เราจะไม่ให้ใครทั้งนั้นเอานำลูกศรลูกนี้ออกเพียงนั้น โอ้ ว้าวหลายดู เดี๋ยวสิโดนเดี๋ยวสิโดน ดูก่อนท่านมารุงกยบุตรโดยที่แท้บุรุษนั้น มันบ่นาสิตายแบบนั้นเลย ฉันใด บุคคลใดเพิ่งกล่าวอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจักไม่ทรงพยากรณ์ทิฏฐิสิบนั้นเพียงใด เราจักไม่ประพฤติพรหมจรรย์เพียงนั้น เหตุไม่ได้เปเปดไม่ไปทั่วเนี่ย ข้อนั้นพระตถาคตไม่พยากรณ์เลย โดยที่แท้บุคคลนั้นพึงทำกาลกิริยาไปฉะนั้น เอ้ยให้มันตายไปอีกสักมันดีแล้ว ในเมื่อมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยงดังนี้ เขาจะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ ก็บ่แมนอย่างนั้น เมื่อมีทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยงดังนี้ เขาจะได้มีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรือ แม้อย่างนั้น กับบ่แมน ดูก่อนท่านมาลงกยบุตร เมื่อยังมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยง หรือว่าโลกไม่เที่ยงอยู่ ชาติชรามรณะแล้ว ความโศกความร่ำไรความทุกข์ความโทมนัสแล้วความเหือดแห้งแล้ว มันก็ยังมีอยู่คือเก่า เรานี่แหละเป็นผู้บัญญัติการเพิกถอน การทำลายทิ้งถึงชาติชรามรณะ ความโศกความน้ำไหลความทุกข์ความเสียใจความเหือดแห้งในปัจจุบัน เพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายจงทรงจำ จำปัญหาที่เราไม่พยากรณ์ อะไรเราที่เราไม่พยากรณ์ ทิฏฐิว่าโลกเที่ยง ไม่เที่ยง มีที่สุดไม่มีที่สุด ข่อยบ่พยากรณ์ ก็เพราะเหตุใดข้อนั้นเราจึงไม่พยากรณ์รู้ไหม เพราะข้อนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ อันเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เพื่อประโยชน์แก่การดับราคะโทสะโมหะ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความที่จะรู้ธรรมที่ควรจะรู้ยิ่งเพื่อการตรัสรู้เพื่อนิพพาน ฮู้บ่ เหตุนั้นเราจะไม่พยากรณ์ข้อนั้น เจ้า ฮู้บ่ ว่ามันหยังที่ไข่พยากรณ์ ทิฏฐิว่านี้ทุกข์ นี้ทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับทุกข์นี้เป็นข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ จังสีแนวนี้คอย พยากรณ์ ก็เพราะเหตุไรเราจึงพยากรณ์ ก็เพราะว่าข้อนั้นประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสาร เพื่อคลายความกำหนัดเพื่อที่จะดับวัฏฏะ เพื่อสงบราคะโทสะโมหะ เพื่อที่จะรู้ยิ่งซึ่งธรรมที่ควรรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้มรรคสี่ เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานอันเป็นอสังกตธรรมทำไม่มีอะไรปรุงแต่ง จบกันแล้ว พระสูตรข้อนี้ อาตมาภาพ รวมบรรยายทั้งคาถาทั้งพระสูตรและอรรถกถาพร้อมกันทีเดียว เพราะพระสูตรในเล่มนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะแยกพูดพระสูตรกับอรรถกถาไม่ได้ เข้าใจยาก ต่อไปไปฟังพระสูตรที่สองมีชื่อว่ามหามาลุงกโยวาทสูตรว่าด้วยโอรัมภาคียสังโยชน์ โอ้พันปัญหาหลายพะเนี่ย เป็นข้อที่หนึ่งห้าสาม เอวัมเมสุตัง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้ว อย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อยู่วัดเก่านั่นนะ ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า จำเสียงอายได้บ่เสียงไพโนสั่งมาดังวอนวอน พวกเธอทั้งหลายยังจำได้ไหม ยังจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าที่เราแสดงแล้วได้หรือไม่ ท่านมาลุงกยบุตรได้กราบทูลว่า เว้ยผู้ข้าจำได้ครับผู้ผู้ข้าจำได้จำได้ดี ก็เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า ที่เราแสดงแล้วว่าอย่างไร ว่าสกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศีรพตะปรมาต กามฉันทะพยาบาท จำได้ว่าเป็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เธอจำโอรัมภาคิยสังโยชน์ ที่เราแสดงและแสดงแก่ใคร เทวดาหรือมนุษย์ เธอผู้เดียวเท่านั้นที่ได้ฟังหรือ หรือว่าใครๆอื่นเขาไม่ได้ฟังกันเลย ดูก่อนท่านมาลุงกยบุตร นักบวช พวกอัญญะเดรัจฉี จากโต้เถียง ด้วยถ้อยด้วยถ้อยคำอันเปรียบด้วยเด็ก ดังนี้มันก็มีไม่ใช่หรือ ก็ความคิดว่าสักกายทิฏฐิการยึดถือกายของตน แม้ความคิดว่าอันนี้เราไม่เป็นกายของตนดังนี้ ความคิดนี้ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ แล้วบาทวาสกายทิฏฐิ มันจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นได้อย่างไร แต่ส่วนว่าสกายทิฏฐิ ยึดมั่นถือมั่นกับกายตน อันเป็นอนุสัยอันเป็นอนุสัยนะ อันเป็นอนุสัยเท่านั้น ย่อมนอนตามแก่เด็กนั้น มาจากภพชาติสัญญาแต่ก่อน เอ้า แล้วศีลวิจิกิจฉาแล้วความลังเลสงสัย แม้แต่ความลังเลสงสัยว่าธรรมทั้งหลายดังนี้ ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ก็ความสงสัยในธรรมทั้งหลาย มันจะเกิดขึ้นแก่เด็กนั้นได้อย่างไร แต่ว่าความลังเลสงสัยที่เป็นอนุสัยเท่านั้น อนุสัยหมายถึงกิเลสที่ติดตามมาแต่ชาติปางก่อน ย่อมจะนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ศีลแม้แต่ความคิดว่าศีลทั้งหลายดังนี้ มันก็ไม่มีแก่เด็กกุมารอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ ศีลพัตตปรมาส ในศีลทั้งหลาย สิมีมองใดเกิดขึ้นได้แก่เด็กนั้น แต่ว่าศีลพัตตปรามาสที่เป็นอนุสัยเท่านั้น ย่อมจะนอนตามแก่เด็กนั้น แม้แต่ความคิดว่ากาม ความคิดว่ากามกามฉันทะนะ แม้แต่ความคิดว่ากามทั้งหลายย่อมไม่มีแก่เด็กอ่อนผู้ยังนอนหงายอยู่ แล้วเอามองใด เอามองใดกามฉันทะ จะเกิดแก่เด็กอ่อนนั้นได้ ส่วนกามราคะที่เป็นอนุสัยเท่านั้น ย่อมนอนตามแก่เด็กอ่อนนั้น แม้แต่ความคิดว่าสัตว์ทั้งหลายดังนี้ก็ย่อมไม่มีแก่เด็กกุมาร อ่อนผู้ยังนอนหงายทั้งหลาย ส่วนก็ความพยาบาทในสัตว์ทั้งหลายที่ไหนมันจะเกิดแก่เด็กนั้นได้ ส่วนความพยาบาทความโกรธความแค้นที่เป็นอนุสัยติดตามมาแต่ชาติปางก่อนเท่านั้น ย่อมจะติดตามแก่เด็กนั้น ดูก่อนท่านมารุงกยบุญ นักบวชอัญญะพวกอัญญะเดรัจฉีเขาจักโต้เถียง ด้วยถ้อยคำโต้เถียงอันเปรียบด้วยเด็กอ่อนนี้ได้มิใช่หรือ ท่านพระอานนทเถระจึงได้กราบทูลว่า เวลานี้ก็เป็นการสมควรข้าแต่พระสุคต เวลานี้เป็นการสมควรที่จะพึงแสดงโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เอาทว่าอย่างสั้นหมู่เจ้าตั้งใจฟังให้ดี ดูก่อนอานนท์ ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ที่ไม่ได้สดับไม่ได้พบเห็นพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับคำแนะนำในธรรมของอริยะไม่ได้เห็นสัตตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมของสัตตบุรุษ เขาจะมีจิต จิตอันสกายทิฏฐิ อันวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในเรื่องศีลธรรม ศีลปตปรมาส กามฉันทะความพยาบาท กุ้มรุมครอบงำแล้ว เมื่อสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรมาสกามราคะและพยาบาทเกิดขึ้นแล้ว ย่อมไม่รู้จักอุบายเป็นเครื่องสลัดออกได้ตามความเป็นจริง คราวนี้มันก็จะเป็นของที่มีกำลัง อันบุรุชนนั้นบรรเทาไม่ได้แล้วนี่ชื่อว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ ดูก่อนอานนท์ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วได้เห็นพระอริยเจ้า ยังเป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ได้รับ การแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้าดีแล้ว เป็นผู้มีจิตอันสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีรพัตตปรามาสกามฉันทะพยาบาท กุ้มลุมคอกงำไม่ได้ ในเมื่อเขาเกิดขึ้นแล้วก็รู้จักอุบายอันเป็นเครื่องสลัดออกเสียได้ ตามความเป็นจริง ข้านี้ สังโยชน์เหล่านั้นพร้อมทั้งอนุสัย เป็นอันสาวกผู้นั้นละได้แล้ว ดูก่อนอานนท์ข้อที่บุคคลจักไม่อาศัย มัคคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อที่จะละโอรัมภาคิยสังโยชน์ แล้วจักรู้จักเห็น หรือจักละ โอรัมภาคิยสังโยชน์ได้นั้น บ่มีทางที่สิเป็นไปได้ เปรียบเสมือนกับไม่ถากเปลือกไม่ถากกระพี้เม็ดของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นที่มีแก่น แล้วจะสับจากถากแก่นนั้น บ่มีทางสิเหตุได้ ข้อที่บุคคลจักไม่อาศัยมัคคะปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ เราจักรู้จักเห็นจักละ มันเป็นฐานะที่มีบ่ได้ เรียกเสมือนกับแม่น้ำคงคาที่เตรียมเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง ครั้งนั้นบุรุษผู้มีกำลังพึงมาด้วยหวังว่า เราจักว่าย ตัดขวาง กระแสแม่น้ำแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดี เขาก็อาจจะว่าตัดขวางกระแสแม่น้ำคงคาไปถึงฝั่งโน้นโดยสวัสดีได้ฉันใด ในธรรมอันเราแสดงแล้วแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับสักกายทิฏฐิ จิตของผู้นั้นก็แล่นไปเริ่มใสมั่นคงหลุดพ้นฉันนั้นเหมือนกันแล บุรุษมีกำลังนั้นฉันใดเพิ่งเห็นบุคคลเหล่านั้นฉันนั้นเหมือนกัน มัคคปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์นั้นเป็นไฉนหรือ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้สงัดแล้วจากกามมันต้องสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม เพราะอุปธิวิเวกหมายถึงว่าการสงัดจากเครื่องนุงนังทำให้เกิดทุกข์เพราะขันธ์ห้านะอุปธินะ เพราะละอกุศลได้ เพราะระงับความเกียจค้านที่เป็นไปทางกายได้โดยประการทั้งปวง บรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจาร มีปีติและสุข อันเกิดเกิดแต่วิเวก ถ้าเจ้าบ่วิเวกก็ได้ยาวหวัง พิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งมีอยู่ภายในสมาบัตินั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ ย่อมเปลื้องจิตจากธรรมเหล่านั้น น้อมจิตไปในอมตะธาตุ ว่า ธรรมชาตินี้ประณีตเป็นที่สงบ สังขารทั้งปวง เป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นที่สิ้นกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์ เธอได้ตั้งอยู่ในวิปัสสนา อันมีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์นั้น ย่อมจะบรรลุธรรม อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้ายังไม่บรรลุธรรม อันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เธอย่อมไปอุบัติบังเกิดเป็นอุปปาติกะแล้วจักปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะยินดีเพลิดเพลินในธรรมนั้น และเพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า มรรคแม้นี้แลปฏิปทาแม้นี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า อีกประการหนึ่งท่านบรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร พอวิตกวิจารสงบไปแล้ว จึงได้มีปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ นี่เกิดแต่สมาธินะ ปฐมฌานนั้นมันเกิดแต่วิเวก ทุติยฌานเนี่ยมันเกิดแต่สมาธิ ประการยิ่งขึ้นไป ท่านมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายอันนี้เป็นเกี่ยวกับนามกายแล้ว พอปีติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้มีความวางเฉย สบายเองสบายสบายกู มีปีติอยู่เป็นสุข อีกประการหนึ่งท่านจะบรรลุจตุตฌาน สุขทุกข์นั้นนะอย่าเอามาใส่ใจ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ อีกประการยิ่งกว่านี้ ท่านได้บรรลุอากาสานัญจายตนะฌานด้วยบริกรรมว่า อากาศ ว่าง ว่างไม่มีที่สุด เพราะท่านล่วงเลยรูปสัญญา เพราะท่านดับปฏิฆะสัญญา ปฏิฆาสัญญา สัญญาที่ทำให้เกิดความเร่าร้อน แล้วก็ไม่มนสิการถึงนานัตตสัญญา สัญญาที่เป็นไปโดยประการต่างๆเลยนะ ไม่มนสิการถึง อีกประการต่อไปอีกท่านได้บรรลุวิญญาณัญจายตนะด้วยบริกรรมว่า วิญญาณ วิญญาณตาหูจมูกลิ้น ไม่มีที่สิ้นสุด พอท่านได้ล่วงเลยอากาสานัญจายตนะไปแล้ว บรรลุขึ้นไปอีกอาจินจัญญายตนะฌาน ด้วยการบริกรรมว่า บ่บ่เป็นหยังดอก อะไรอะไรก็ไม่มีไม่มีทั้งนั้น พอท่านล่วงเลยวิญญาณัญจายตนะไปแล้ว ถ้ามรรคนี้ถ้าปฏิปทานี้ ย่อมเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้า เมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุบางพวกในศาสนานี้จึงเป็นเจโตวิมุตติ บางพวกจึงได้เป็นปัญญาวิมุตติเล่า ดูก่อนนั้นมาลุงกยบุตร ในเรื่องนี้เรากล่าวความต่างกันแห่งอินทรีย์ ของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว เธอได้ย่อมเปื้องจิต ย่อมน้อมจิตไป ย่อมน้อมจิตไปในอมตะธาตุอันเป็นอสังขตะ วิปัสสนาจิตอันเป็นที่ดับอันเป็นที่สงบ ระงับด้วยการฟังการสรรเสริญการเรียนและการบัญญัติ เมื่อภิกษุทั้งหลายไปด้วยอำนาจสมถะ ก็เป็นเจโตวิมุตติ เมื่อไปด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนา รูปหนึ่งเป็นปัญญาวิมุตติอีกรูปหนึ่งเป็นเจโตวิมุตติ อะไรเป็นเหตุในข้อนี้ เราได้กล่าวได้บอกว่าเพราะความต่างกันแห่งอินทรีย์ธรรมทั้งหลาย ความต่างกันแห่งอินทรีย์เป็นเหตุในข้อนี้แหละ อัครสาวกทั้งสองบรรลุพระอรหันต์ ด้วยธุระคือสมถะและวิปัสสนา ในท่านทั้งสองนั้นพระสารีบุตรเป็นปัญญาวิมุตติท่านพระมหาโมคคลานะเป็นเจโตวิมุตติเอาละสำหรับรายการธรรมะวันนี้ ก็ได้หมดเวลาแล้วขอท่านผู้ฟังจงโชคดี